ป้อง ณวัตรเผยยอมเป็นขุนแผนเพราะอยากให้สุดในทางเจ้าชู้ เจ้าชายแห่งวงการนอกใจเมีย ป้อง ณวัตรเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่รับเล่นบทขุนแผนแสนสะท้าน พระเอกละครวันทอง 2021 ทั้งที่โดนแซวอยู่เรื่อยๆว่าเล่นละครเรื่องไหน ไม่เคยมีเมียน้อยกว่า2คน ว่าที่ยอมรับเล่นบทนี้เพราะได้คุยกับผู้ใหญ่ทั้งพี่ป้อนและพี่สัน ผู้กำกับว่าในเมื่อทางนี้แล้วก็อยากจะไปให้สุดเลย เพราะขุนแผนนั้นก็ถือว่าสุดมากในทางนี้แล้ว รวมทั้งบทนี้ท้าทายมาก เพราะแม้ที่ผ่านมาจะรับบทเจ้าชู้มาเยอะ แต่ขุนแผนจะแตกต่างออกไป เหตุเพราะขนบธรรมเนียมของสังคมยุคก่อน การที่ผู้ชายมีเมียมากนั้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ เพราะแสดงถึงยศถาบรรดาศักดิ์ เราก็ต้องปรับ mindset ให้มองตัวละครขุนแผนใหม่ว่าเขาทำแบบนี้เขาไม่ผิดเลยเป็นเรื่องธรรมดา แตกต่างจากปัจจุบัน แต่จริงๆแล้วขุนแผนเป็นคนดีอยู่ในทำนองคลองธรรมในยุคของเขา เชื่อว่าถ้าขุนแผนอยู่ในยุคปัจจุบันจะไม่มีเมียเยอะส่วนเกี่ยวกับฉายาที่สาวๆมอบให้ว่าเป็นผัวทิพย์นั้นรู้สึกขอบคุณ เพราะตัวเองก็อายุปูนนี้แล้ว แต่ยังมีคนให้เกียรติเป็นผัวทิพย์ ก็อาจจะเป็นเรื่องของละครด้วย พอออกอากาศไปคนก็อาจจะอิน เพราะขุนแผนก็ถอดเสื้อบ่อยและใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ